สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ น้องปลาจากครัวปันสุขค่ะ วันนี้น้องปลาจะมาเสนอเมนูตำโคราชนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียมเครื่องไว้เลยนะคะ จะมี มะละกอแล้วก็ถั่วงอกแครอทถั่วฝักยาวถั่วลิสงนะคะ ก็เราจะใช้พริกแห้งนะ ค่ะดูได้เลยค่ะ อยากเผ็ดมากก็ใส่เยอะไปเลยนะคะ เรียบร้อยหลังจากนั้นจะใส่เป็นมะเขือเทศนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ปลานะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บ ไปเลยค่ะ เอาให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะใส่เส้นมะละกอลงไปเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่จานเลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะตำโคราชจากครัวปันสุขนะคะ อาหารจานอร่อยใส่ใจสุขภาพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ